สอนไอเดียแต่งตัวหัวจันทราสองหน้านะครับ เป็นในส่วนของชุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็ใช้ในส่วนของหัวเท่านั้นนะครับน้องๆส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่กับเซ็ตทองนะครับ นี่หรือไม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสื้อนักแข่งกางเกงดำไม่ก็เสื้อไซตามะนะครับ ผ้าปิดตาแล้วก็กางเกงนักแข่งนะครับ ไม่ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ก็ได้นะครับโอ้โหตาสายฟ้านะครับ เสื้อฮีโรอีกนะครับ ไม่ก็เป็นเสื้อบอลแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไอเดียแบบเท่ๆเลยนะครับ ไม่ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อ เอซุส แพงๆตัวนี้นะครับ เออ ไม่ก็เป็นในส่วนของเมื่อก่อนนะครับ เซตแข่งเซตนี้นะครับ โอ้โห อย่างเท่นะครับ ไม่ก็เป็นในส่วนของเซตพ่อหนุ่มทรงจีนเลยนะครับ นี่พ่อหนุ่มทรงจีนก็ไปกับผ้าปิดตาแบบหล่อๆเลยนะครับ นี่ ไม่ก็จะเป็นในส่วนของเซตนี้ก็ได้นะครับ น้องๆชอบเซตไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมเซฟคลิปนี้เพื่อที่จะกลับมาดูใหม่ง่ายๆด้วยนะครับ ก็ฝากน้องๆกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ